สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่กำลังรับชมรายการข่าวชัดประเด็นจริงทางช่อง 13 สยามไทยครับพบกับผมส่วนบุโรยรับหน้าที่ดำเนินรายการครับซึ่งรายการข่าวชัดประเด็นจริงเป็นรายการที่รวบรวมข่าวสารสรุปข่าวสารรอบสัปดาห์รวมไปถึงเป็นรายการที่รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนนะฮะที่ได้รับความเดือดร้อนเข้าถึงหน่วยงานภาครัฐไม่ได้หรือว่าติดต่อหน่วยงานภาครัฐแล้วเรื่องไม่คืบหน้าครับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงก็ยินดีที่เป็นกระบอกเสียงประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการตามหน้าที่ที่รับผิดชอบเพื่อความสงบสุขนะฮะและก็เป็นการแก้ไขปัญหาและคลายทุกข์คลายร้อนให้กับพี่น้องประชาชนครับสำหรับประชาชนที่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจนะฮะสามารถส่งเรื่องราวมาได้ทางรายการข่าวชัดประเด็นจริงทางช่องทางที่สามารถติดต่อได้อย่างเช่นเพจข่าวชัดประเด็นจริงนะฮะรวมไปถึง Facebook ข่าวชัดประเด็นจริงนะฮะ YouTube ข่าวชัดประเด็นจริงแล้วก็ทางช่อง 13 สยามไทยทีวี ดาวเทียมช่อง 13 สยามไทยนี่ครับ วันนี้เรามาดูความเดือดร้อนของพี่น้องนะฮะ ที่ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็คือมี สาวใหญ่นะครับ หลังจากที่กะว่าจะเกษียณอายุการทำงานแล้วก็เก็บเงินทั้งชีวิตเนี่ยไปซื้อที่ดินที่แห่งหนึ่งนะฮะในตำบลโคก โคเท่าอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อที่จะสร้างโคกหนองนาโมเดลนะฮะแล้วก็ปลูกพืชปลูกผักออร์แกนิกกินแบบพอเพียงนะครับตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9รัชกาลที่10นั่นเองครับแต่เผอิญว่าพอไปซื้อที่แล้วครับท่านผู้ชมครับ กับเผอิญว่าที่ที่อยู่บริเวณข้างๆเราเนี่ยกลับกลายเป็น ปลูกพืชเหมือนกันปลูกผักเหมือนกันแต่ไม่ได้เป็นผักออร์แกนิกครับเป็นผักที่ใช้สารเคมีล้วนๆเลยฮะ ทุกวันเช้าเย็นเนี่ยต้องมีการฉีดยาฆ่าแมลง ฉีดสารเคมีกับพืชผักบริเวณรอบข้าง บ้านที่เขาซื้ออยู่นะฮะที่ปลูกบ้านอยู่ส่งผลให้ ความเป็นอยู่ของเขาเองเนี่ย ไม่เป็นปกติครับ ถึงขั้นก็ต้องไปโรงพยาบาลแล้วก็รักษาอาการ ในส่วนของมี ปัญหาในเรื่องทางระบบทางเดินหายใจเนื่องจากได้รับสารเคมีจากสารเคมียาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงต่างๆที่มีการฉีดพ่น ต้องขอบอกว่าเรื่องนี้มีการร้องเรียนนะฮะร้องทุกข์ไปยังอบต.โคกโคเท่าอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็มีการไกล่เกลี่ยนะกับคู่กรณีหลายรอบแล้วนะฮะแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะคลายปัญหาได้ มีการร้องเรียนไปหลายครั้งครับล่าสุดเองร้องเรียนไปครั้งที่3แล้ว แล้วก็จะมีการเรียกไกล่เกลี่ยอีกหนึ่งครั้งในวันที่14ที่ถึงนี้นะคะก็คือเป็นวันพรุ่งนี้ซึ่งทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงช่อง 13 สยามไทยก็จะลงพื้นที่นะครับไปดูว่าผลของการไกล่เกลี่ยในครั้งนี้ จะสามารถคลายปัญหาให้กับคุณเฟิร์นได้หรือไม่อย่างไรนะฮะไปติดตามเรื่องราวปัญหาของคุณเฟิร์นครับว่าคุณเฟิร์นเนี่ยประสบปัญหาอย่างไรบ้างครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนี่เป็นภาพ ในส่วนของพื้นที่ที่คุณเฟิร์นเนี่ยฮะได้มีการที่จะมาซื้อที่ดินนะฮะเมื่อปี 64 ซึ่งได้มีการตกลงซื้อที่ดินเพื่อคิดว่าจะตั้งใจว่าพอตนเองเกษียณอายุแล้วเนี่ยจะทำเป็นโคกหนองนาโมเดลครับเพื่อเป็นเขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงปลูกผักไร้สารพิษก็มีคนแนะนำนะฮะให้ไปซื้อที่จังหวัดสุพรรณบุรีก็เพราะว่าที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยส่วนมากเองก็เขาก็ทำไร่ทำสวนกันแล้วก็อากาศดีไม่ห่างจากกรุงเทพมหานครสักเท่าไหร่นะนี่ครับก็จึงได้ไปติดต่อแล้วก็มีผู้แนะนำให้เดินทางไปพบกับคุณ คนหนึ่งนะฮะในเขตพื้นที่ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ มีนายหน้าเนี่ยบอกขายที่ดินดังกล่าว ตัวเองเนี่ยก็ไปดูที่ดินแล้วก็ ตกลงซื้อทันทีเลยครับเพราะคิดว่าที่เนี่ยน่าจะทำเป็นในส่วนของโคกหนองนาโมเดลแล้วก็ปลูกพืชปลูกผักได้ ตอนที่ซื้อนะก็เห็นด้านข้างๆเองเนี่ยก็ถามนะว่ามีสวนไหม แล้วก็ ส่วนด้านข้างๆก็ไม่มีการทำสวนแล้วก็เป็นที่โล่งด้วย นะจึงตกลงซื้อที่ดินดังกล่าวครับหลังจากซื้อที่ดินแล้วนะครับเพิ่นว่าปี 64นะเกิดน้ำท่วม ก็เลยยังไม่ได้สร้างบ้านในทันทีหลังจากนั้นเองนะครับเมื่อประมาณ ต้นปี 65 ก็ได้กลับมาดูพื้นที่ปรากฏว่าน้ำลดลงไปแล้วนะครับแล้วก็เลยมีการเริ่มปรับพื้นที่ถมดินนะฮะแล้วก็วางท่อระบายน้ำแล้วก็เตรียมที่จะทำการก่อสร้าง บ้านบริเวณดังกล่าวนะฮะซึ่งนายหน้าสองคนนะฮะก็อาสา นายหน้าที่มาขายที่ดินเนี่ยก็อาสานะฮะจะไปติดต่อเจ้าที่อบต.ให้เพื่อทำเรื่องถมดินนะฮะก็ทำการถมดินมีการก่อสร้างบ้านมีการวางท่อ ระบบระบายน้ำเป็นที่เรียบร้อยพอวางท่อระบายน้ำไปสักพักหนึ่งฮะนายหน้าสองคนนะฮะกลับพาชาวบ้านนะฮะเกณฑ์คนน่ะเกณฑ์ชาวบ้านมาว่า เขาเนี่ย น่าจะทำพื้นที่เนี่ยลุกล้ำเข้าไปในลำรางสาธารณะและลุกล้ำไปในทางหลวงด้วย รวมไปถึงในการสร้างกำแพงกั้นน่ะติดกับคลองเนี่ยน่าจะลุกล้ำทางหลวง ก็พาชาวบ้านเนี่ยครับมาประท้วงนะฮะ10 ถึง 20 คนเลยพอมาประท้วงเองเนี่ยเจ้าของบ้านก็เกรงนะฮะเกรงว่าจะเกิดการกระทบกระทั่งขึ้นเพราะว่าเขามาอยู่ในพื้นที่เองเนี่ยเขาก็กลัวจะมีปัญหากับคนในถิ่น เขามาจากกรุงเทพเขาต่างถิ่นมานะฮะเขาก็ไม่อยากจะมีปัญหานะครับก็ได้มีการโทรแจ้ง191เพื่อให้ประสานมาดูที่เกิดเหตุนะครับปรากฏว่าพอมาดูแล้วนะฮะเจ้าที่191ตำรวจเขาก็มาดูแล้วเขาบอกว่า จริงๆแล้วในเรื่องที่มีการไปร้องเรียนเนี่ย ถ้าผู้เสียหายจริงๆน่าจะเป็นอบต.นะเพราะว่าที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นอบต.นะฮะ พอเจ้าหน้าที่มาดูนะท่านผู้ชมครับ ก็พบว่าที่ชาวบ้านมาประท้วงน่ะเป็นการเขาปิดทางกั้นน้ำเนื่องจากว่าต้องทำรั้วกำแพงเนี่ยจำเป็นต้องมีการดักน้ำก่อนเพื่อจะทำรั้วได้นะฮะแต่ปรากฏว่าเจ้าที่มาตรวจสอบแล้วพบว่าน้ำรอบบริเวณนั้นก็ไม่ได้ขาดไปไหนนะครับแล้วการปิดทำรั้วนี่ก็ใช้เวลาไม่นานเจ้าที่ตำรวจรวมไปถึงเจ้าที่อบต.ก็เลยบอกว่าให้ชาวบ้านที่แยกย้ายไปนะฮะซึ่งก็เหตุการณ์นั้นก็ผ่านไปนะครับผ่านไปไม่นานนะครับก็มีการก่อสร้างบ้านต่อมาต่อเนื่องเลยหลังจากนั้นเองนะครับก็ บุคคลดังกล่าวครับนายหน้าสองคนเนี่ยก็ไปแจ้งอีก บอกว่าเขาเนี่ยน่าจะ ทำรั้วเนี่ย ล้ำพื้นที่แล้วก็หมุดเนี่ยหายไปด้วยนะฮะ ก็เรียกชาวบ้านมาอีกเหมือนกันนะฮะสุดท้ายแล้วก็หมุดก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับแล้วก็มาตรวจจากการตรวจสอบแล้วแนวกั้นเขตเองเนี่ยก็ปกติดีนะครับเพราะว่า ช่างผู้ที่มาทำเองเนี่ยก็ได้ดำเนินการถูกต้องนะฮะแล้วก็มีการชี้เขตถูกต้องนะฮะก็ไม่มีการลุกล้ำแต่อย่างใดแล้วไม่มีใครแจ้งความดำเนินคดีในรวมไปถึงในส่วนของทางหลวงหรือว่าตอก็บอกว่าไม่ลุกล้ำตามที่เขากล่าวหานะฮะแต่ไม่แค่นั้นนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่สร้างบ้านมาใช้เวลาสร้างบ้านมากว่า 2-3 ปีนะฮะกว่าจะเสร็จครับสร้างตั้งปี 65 จนกระทั่งกว่าบ้านจะเสร็จก็ 66 67 ปาเข้าไปแล้วนะครับหลังจากย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านท่านผู้ชมครับหลังจากย้ายเข้ามาอยู่ยังไม่ได้ย้ายนะระหว่างก่อสร้างบ้านเนี่ยก็มีช่างเนี่ย ก็ประสบปัญหานะเพราะว่าข้างๆตรงจุดบริเวณที่เราสร้างบ้านเนี่ยเขามีการฉีดยาตลอดเลยนะฮะฉีดเช้าฉีดเย็นฉีดเช้าฉีดเย็นฉีดตั้งแต่ตี 4 ตี 5จนถึงประมาณ 8 โมงเช้าแล้วก็ช่วงค่ำก็มีการฉีดอีกนะครับส่งผลให้ ช่างเองเนี่ยที่ทำงานอยู่เองเนี่ยก็โหได้รับสารพิษต้องไปเข้าโรงหมอไปหาหมอกันนะครับมีอาการทางเดินทางหายใจเพราะรับสารเคมีจากยาฆ่าแมลงนะฮะบางครั้งเองเนี่ยถึงกับต้องตกกับหลังคาเลยเพราะว่าปีนที่สูงเองได้รับ การมึนหัวจากได้การสูดดม สารพิษก็คือยาฆ่าแมลงนี่แหละ ทางเจ้าของบ้านเนี่ยคุณเฟิร์นเองก็ไปร้องนะไปร้องอบต.เนี่ยไปร้องหลายรอบร้องหลายครั้งนะฮะ ล่าสุดเองอบต.ก็บอกให้เรียกคู่กรณีไปไกล่เกลี่ยเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายนปี 66 ที่ผ่านมาครับก็มีการไกล่เกลี่ยกันเกิดขึ้นนะฮะพอไกล่เกลี่ยแล้วก็บอกว่าก็มีข้อตกลงว่าให้เจ้าของสวนเองนะฮะกำหนดเวลาในการฉีดแล้วก็ให้ทำสแลนเนี่ยกั้น พื้นที่บริเวณที่มีการฉีดเพราะว่าฝุ่นเนี่ย สารเคมีนะมันฟุ้งกระจายมาส่งผลกระทบให้กับคนอื่นนะครับก็ข้อตกลงอย่างนั้นนะรวมไปถึงให้มีการปลูกต้นกล้วยแล้วก็ปลูกไม้ยืนต้นด้วย แล้วนอกจากนั้นยังมีเสียงประทัดเนี่ยดังมากเพราะว่าเขาต้องมีการจุดประทัดไล่นกนะฮะหรือว่าไล่สัตว์นั่นเองนะครับทำให้รบกวนนะฮะคนที่อยู่ตรงนั้น ก็ไปบอกกล่าวหลายครั้งเพราะไม่อยากมีปัญหากับเพื่อนบ้านนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็โดนเพื่อนบ้านเนี่ย ให้ของลับมาด้วย ล่าสุดเองเนี่ยเพื่อนบ้านบอกว่าไม่เจรจาแล้วข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยไม่ทำแล้วไม่ดำเนินการแล้วจะไม่ทำแล้ว นะถ้าอยากจะให้ไล่เดี๋ยวจะยอมติดคุกเพราะว่าเขาอยู่ตรงนี้มานานคุณเพิ่งมาสร้างบ้านตรงนี้แต่ตอนที่เขามาสร้างบ้านก็นายหน้าสองคนนี้นะเป็นคนให้เขามาซื้อที่นี่นะฮะ แล้วนายหน้าสองคนนี่แหละฮะก็เป็นคนที่ทำสวนแล้วก็ฉีดยาฆ่าแมลงส่งผลรบกวนเขามันจะอยู่ได้ยังไงนะฮะก็เงินเขาเก็บมาทั้งชีวิตนะฮะแล้วก็มาจะมาสร้างบ้านเพื่ออยู่บ้านปลายในวัยเกษียณนะครับเขากลับเจอปัญหาแบบนี้ก็ร้องมายังผ่านสื่อมวลชนหลายสำนักนะฮะรวมไปถึงร้องมายังข่าวชัดประเด็นจริงนะครับก็ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงเนี่ยในวันพรุ่งนี้เองก็จะเอาลงไปตรวจสอบนะครับร่วมเป็นสักขีพยานแล้วก็ไปหาแนวทางว่าจะมีการแก้ปัญหาอย่างไรขององค์การบริหารส่วนตำบลโคกโคเท่าอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีว่าจะมีการแก้ปัญหาอย่างไรในการไกล่เกลี่ยรอบที่3นะ นี่เป็นรอบที่3นะในการไกล่เกลี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการไกล่เกลี่ยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังความเดือดร้อนของคุณเฟิร์นนะครับผู้ที่เก็บเงินมาทั้งชีวิตแล้วที่จะมาสร้างบ้านที่นี่ครับ
เรื่องการยิงไล่นกนะคะ เราก็เลยถามว่ามันรุนแรงไหมก็ต้องบอกว่ามันใกล้บ้าน เพราะว่าบ้านเนี่ยหันหน้าไปทางสวนพอดีแล้ว มันห่างไกลกันไหมไม่ห่างไกลกันเลยค่ะ เราไม่รู้จะทำไงก็เลยโทรแจ้ง1191ก่อน แล้วก็ทาง191ก็จะประสานงานกับตำรวจนะคะ ว่าให้มาตรวจที่พื้นที่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นตำรวจก็จะมีการประสานงานให้กับ ผู้ใหญ่บ้านนะคะกำนันช่วยมาดูแลตรงนี้นิดนึงนะคะ ถามสิ่งที่มันดังมากเพราะว่าเราไม่ทราบว่าสิ่งที่เขายิงเนี่ยแต่ตำรวจ ท่านบอกว่าเป็นลูกบอลที่ยิงขึ้นไปแล้วก็จะปึ้ง แต่บางครั้งมันไม่มีควันปึ้ง แต่ว่ามันจะคล้ายๆกับปืน ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าวัตถุที่เขายิงเนี่ยยิงแบบไหน แต่ว่าดังไหมดังมากค่ะ เพราะว่ามีครั้งก่อนเราหามีญาติมาอยู่ ซึ่งแกก็แก่แล้วเนาะ แกก็ตกใจดี แกบอกว่าไม่ช็อกตายนึกว่ามีการยิงกัน แล้วก็เลยบอกว่าก็เนี่ยค่ะ เจอกันมาเป็นปีๆ แต่เราก็เลือกที่จะอดทน อดทนให้ถึงที่สุดก่อน แต่คราวนี้เนี่ยเราก็ได้มีการพูดคุยว่า มันเป็นแบบนี้นะ อย่างนี้ไงนะพี่จะทำยังไง เขาก็พูดกลับมาว่าอาชีพของเขาเขาก็ต้องทำแบบเนี้ย เราก็เลยบอกว่าพี่คะ ถ้าอย่างนั้นพี่ก็ต้องเลี่ยงๆให้หนูนิดนึง เพราะว่าหนูเองก็ต้องทำงานอยู่เหมือนกัน บางทีเรามีประชุม เรามีการสอนน่ะ เราก็ตกใจทุกอย่างมันก็ชะงักงันเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่รู้จะทำไง ก็ มันเกิดเรื่องกันตั้งแต่ปี 65 แล้วก็มีการไปแจ้งตั้งแต่ปี 65 แล้วก็ตำรวจบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ให้ลงบันทึกประจำวัน คราวนี้เนี่ยมันก็จะอยู่เข้าไปในคดีของ อาญา คุณตำรวจก็จะเรียกทางผู้กระทำเนี่ย เข้าไปที่สน.อีกทีหนึ่งแต่ก็ต้องรู้อะค่ะต้องรอดูว่า จะเป็นยังไงต่อไป อีกข้อ2ก็คือเรื่องการฉีดยาเขาก็จะบอกว่าจะทำตารางมาให้เราแล้วก็จะบอกว่าวันนี้ฉีดวันนี้เดือนนี้ฉีดนี่นี่นะช่วงไหนก็ว่านไปแต่เราขอว่าขอให้เป็นช่วงเช้าคือเช้าแบบเราตื่นนอนแล้วอ่ะก็คือประมาณ6 โมงเช้าก็ได้แต่อย่าถึงกับ 5:30 เลยเพราะว่าบางทีเราทำงานเนาะนอนดึกมันก็น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าก็ต่างคนต่างช่วยกันเราก็เข้าใจนะอาชีพของเขาเราก็ไม่เคยบอกว่าคุณห้ามฉีดนะคุณห้ามทำไม่เคยพูดเราเพียงแต่ว่าขอความเห็นใจกับเรานิดนึงเพราะว่าเราซื้อที่แล้วเราปลูกบ้านแล้วหมดไปเยอะแล้วแล้วก้อนเงินสุดท้ายเราไม่เหลือแล้วตอนนี้กลับกลายเป็นหนี้สินเพิ่มขึ้นฉะนั้นเราไม่มีหนทางที่เราจะย้ายออกไปไหนเราก็ต้องอยู่แบบนี้แต่การอยู่แบบนี้ก็คือมันก็ต้องต่างพึ่งพากันนะคะวันที่มาคุยเนี่ยก็ มีการตกลงกันข้อ3ก็คือว่าถ้า วันไหนจะฉีดยาถ้ายังไม่ทำ ตารางการฉีดหรือการยิงนกจะต้องมีการโทรแจ้งเราก่อนหรือบอกเราเพื่อให้เรา เตรียมรับมืออย่างเช่น ปิดหน้าต่างอะไรก็ว่าไปนะคะแต่ปรากฏว่า ผลสุดท้ายที่คุยกันสรุปก็คือเขาจะทำให้แล้วเสร็จก็คือสิ้นเดือนมกราปีก็ในเราขอพูดในฐานะที่เราเดือดร้อนเนอะเราขอพึ่งสื่อมวลชน ทุกหน่วยงานที่สามารถที่จะมาช่วยเราได้เพราะว่าหลังจากนั้นเราก็ได้ไปเขียนคำร้องทีหนึ่งแล้วก็จะมีการไกล่เกลี่ยเกิดขึ้นวันที่14ในช่วงบ่ายนะคะเราก็ขอความเมตตาค่ะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย เราอยากได้ความเป็นธรรมกับสิ่งที่เราโดนกระทำแต่ถามว่าเราห้ามเขาไหมมันห้ามกันไม่ได้เพราะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเราก็เป็นเพื่อนบ้านกันอย่างน้อยๆเนี่ยเราอยากให้มีมาตรการในสิ่งที่ปกป้องและดูแลเราเหมือนกับคนอื่นๆที่ถูกกระทำก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันค่ะขอบพระคุณค่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นความเดือดร้อนของ คุณเฟิร์นนะครับที่เขาเก็บเงินมาทั้งชีวิตนะฮะแล้วก็กะว่าจะมาใช้บั้นปลายชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงปลูกผักออร์แกนิกนะฮะปลูกผักปลอดสารพิษนะทำโคกหนองนาโมเดลสุดท้ายแล้วก็เหมือนกับตนเองขังกับตัวเองอยู่นะฮะตอนนี้เขาบอกว่าประตูบ้านนะ เนื่องจากว่ามีสารเคมีฟุ้งกระจายมาตอนนี้ประตูบ้านตอนแรกเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งตอนนี้ย้ายประตูบ้านมาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว จากที่เป็นประตูบ้านเนี่ยตอนนี้ต้องทำเป็นหน้าต่าง แล้วจากหน้าต่างเนี่ยกลายเป็นประตูบ้านนะฮะก็คือเอาทางขึ้นบ้านเนี่ยมาอยู่ทางหลังบ้านแล้วต้องทำบันไดลิงขึ้นไปแทนนะครับเพราะว่า เวลาเขาฉีดยาฆ่าแมลงเนี่ยมันส่งผลรบกวนเขาจริงๆนะฮะนี่ก็คือเป็นปัญหาและความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นผมว่าเรื่องนี้เองเนี่ยก็ต้องฝากไปยังอบต.แหละครับเพราะว่าจริงๆแล้วท่านมีหน้าที่ที่ดูแลนะ ในส่วนของความสงบเรียบร้อยรวมไปถึงดูแลในเรื่องของมลพิษต่างๆที่ก่อให้เกิดผลกระทบกับประชาชนเป็นหน้าที่โดยตรงนะฮะผมว่าเรื่องนี้เองเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนตำบลเองในฐานะ ที่มีประชาชนเนี่ยไปร้องทุกข์รวมไปถึงในการ ทำพืชผลการเกษตรก็แล้วแต่เขาไม่ได้ระมัดระวังนะฮะแล้วก็ส่งผลกระทบรบกวนกับคนรอบข้างเนี่ยถือว่าเป็นความผิดทางอาญานะ ผมมองว่าจริงๆแล้วอบต.โคก โคเท่าเนี่ยต้องใช้มาตรการแล้วล่ะถ้าการมีการไกล่เกลี่ยรอบที่3ไม่สำเร็จอาจจะต้องใช้มาตรการทางกฎหมายแล้วเบื้องต้นผมมองว่าตอนนี้ทางคุณเฟิร์นเองเนี่ยก็ทนไม่ไหวแล้วเดิมทีก็ไม่อยากจะต่อล้อต่อเถียงแล้วก็ไม่อยากมีศัตรูกับเพื่อนบ้านเนาะเพราะว่าอยากจะผูกมิตรไว้แต่ตอนเนี้ยทนไม่ไหวจริงๆ เขาด่าสารพัดเลยนะฮะมาทั้ง สัตว์ยกมาทั้งกระโยงเลยนะฮะตอนนี้มองหน้าแกไม่ติดแล้วเขาก็คงจะต้องพึ่งกฎหมายอยากจะพึ่งกระบวนการยุติธรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้มาช่วยแก้ไขปัญหาเขาหน่อยบอกว่าเขาเดือดร้อนจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเขาแบบ จะไม่มีปัญหากับเพื่อนบ้านแต่จริงๆแล้วเขาพยายามจะปรีนีประนอมและพยายามพูดคุยดีตลอดแต่เพื่อนบ้านเนี่ยกลับไม่ให้ความร่วมมือทั้งมีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทที่อบต.ไปหลายครั้งแล้วที่อำเภอไปหลายครั้งจนกระทั่งมีปลัดมีนายอำเภอมาร่วมไกล่เกลี่ยนะฮะศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดก็มาร่วมไกล่เกลี่ยแต่ไม่เป็นผลสำเร็จครับก็อยากจะวอนไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะให้มาช่วยเหลือและแก้ไขในเรื่องนี้ซึ่งพรุ่งนี้เองทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงเนี่ยก็จะเดินทางพร้อมกับสื่อมวลชนนะฮะไปดูประเด็นปัญหาว่าจะมีแนวทางอย่างไรที่จะแก้ไขคลายทุกข์ให้กับคุณเฟิร์นและหาทางออกร่วมกันระหว่างคนที่ทำการเกษตรอยู่ด้วยอย่างไรบ้างกับประเด็นที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ